สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนังจบเราไม่จบนะครับ ช่องที่จะพาคุณไปเจาะลึกทุกเรื่องราวของหนังและซีรีส์แบบไม่มีกั๊ก วันนี้เรามีหนังมนุษย์หมาป่าเวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเข้าฉายมาสปอยให้ฟังกัน นั่นคือ Wolf Man สองพันยี่สิบห้า แสดงโดย คริสโตเฟอร์ แอบบอต บอกเลยว่านี่ไม่ใช่หนังมนุษย์หมาป่าธรรมดา แต่มันเป็นเรื่องราวดราม่าครอบครัวสุดกดดัน ผสมกับความสยองขวัญที่เล่นกับจิตใจได้อย่างโหดสุดๆ ถ้าพร้อมแล้ว มาเดี๋ยวผมเล่าให้ฟัง
Do you live?
เรื่องราวของ Wolf Man สองพันยี่สิบห้า เริ่มต้นขึ้นเมื่อ เบค โลเวอร์ รับบทโดย คริสโตเฟอร์ แอบบอต นักเขียนผู้กำลังตกอยู่ในช่วงตกต่ำ ตัดสินใจพาภรรยา ชาร์ลอต จูเลีย การ์ดเนอร์ และลูกสาวตัวน้อย จินเจอร์ มาทิลดา เฟิร์ส กลับไปยังบ้านวัยเด็กของเขาในรัฐโอเรกอน หลังจากที่พ่อของเขาหายตัวไปอย่างลึกลับ แรกเริ่มทุกอย่างดูเหมือนเป็นการเดินทางเพื่อซ่อมแซมความสัมพันธ์ในครอบครัว แต่ไม่นานนักเบคก็เริ่มสัมผัสได้ถึงสิ่งผิดปกติในป่าใกล้บ้าน มีเสียงคำราม เบคเริ่มเห็นเงาประหลาดที่เคลื่อนไหวในความมืด และบางอย่างดูเหมือนกำลังเฝ้าดูพวกเขาอยู่ ในคืนนั้นเบคถูกโจมตี โดยสิ่งมีชีวิตลึกลับในป่า มันทั้งเร็ว ทั้งแรงเยอะ และดุร้าย จนแทบจะเอาชีวิตไม่รอด แต่เขาก็รอดมาได้ เมื่อเขาเริ่มฟื้นขึ้นมา แผลที่ถูกกัดกลับหายอย่างรวดเร็ว และหายเร็วกว่าปกติ และตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา เขาก็เริ่มรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงของร่างกาย เบคเริ่มรู้สึกถึงความอยากล่าอย่างควบคุมไม่ได้ ความโกรธที่เขาเคยเก็บซ่อนเริ่มปะทุขึ้น และยิ่งไปกว่านั้น ร่างกายของเขาก็เริ่มเปลี่ยนแปลงไปทีละนิด เล็บของเขาเริ่มยาวขึ้น กล้ามเนื้อของเขาขยายตัว ดวงตาของเขาเริ่มเปล่งประกาย ชาร์ลอตเริ่มสังเกตเห็นพฤติกรรมแปลกๆของสามี เธอพยายามหาคำตอบ เบคพยายามต่อสู้กับตัวเองไม่ให้กลายเป็นสัตว์ร้าย และในที่สุดมันก็หลุดออกมาอย่างสมบูรณ์ เบคกลายเป็นร่างมนุษย์หมาป่าเต็มตัว เขาควบคุมตัวเองไม่ได้ และเริ่มทำร้ายทุกคนที่ขวางหน้า ชาร์ลอตและจิงเจอร์ต้องเอาตัวรอดจากสามีและพ่อของพวกเขาเอง ในตอนท้ายเบคต้องเลือกระหว่างการปล่อยให้ตัวเองกลายเป็นสัตว์ร้ายไปตลอดกาล หรือจบเรื่องราวทั้งหมดด้วยวิธีที่โหดร้ายที่สุด และนี่คือเรื่องราวของ Wolf Man สองพันยี่สิบห้า หนังมนุษย์หมาป่าจาก Universal Pictures เวอร์ชั่นใหม่ที่เล่นกับจิตใจสุดๆ แม้หนังจะมีประเด็นเรื่องครอบครัวและบาดแผลในจิตใจที่น่าสนใจ แต่การดำเนินเรื่องก็ยังมีจุดที่อาจจะทำให้รู้สึกค้างคา ถ้าเพื่อนๆได้ดูแล้วคิดเห็นยังไงกันบ้าง คอมเมนต์มาคุยกันได้เลย โดยรวมแล้วสำหรับหนังเรื่อง Wolf Man สอง พันยี่สิบห้า ผมชอบที่เขาเล่ามุมมองของตัวมนุษย์หมาป่าว่ามีการเปลี่ยนแปลงยังไง ค่อนข้างแปลกใหม่มากสำหรับหนังมนุษย์หมาป่าที่เราเคยเคยดูกันมาสำหรับหนังเรื่อง Wolf Man เต็มสิบผมให้ เจ็ด ครับ เพราะสำหรับงานภาพและบรรยากาศที่กดดันสุดๆ แต่ยังมีบางจุดที่น่าจะขยี้ได้มากกว่านี้ จุดที่ทำให้หนังเรื่องนี้แตกต่างจากหนังมนุษย์อื่นๆก็คือ มันไม่ได้แสดงแค่หนังสยองขวัญ แต่ยังเล่นกับอารมณ์และสภาพจิตใจของตัวละครได้อย่างลึกซึ้ง ทำให้เรารู้สึกกดดัน อินไปกับความสิ้นหวังของเบรกได้อย่างแท้จริง และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องหนังจบเราไม่จบด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดการสปอยและการรีวิวหนังใหม่ๆกันนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย